สวัสดีครับผมขออนุญาตนำเสนอภาพประยนุนข่าวน้ำท่วมกรุงเทพมหานครเมื่อปี2485น้ำได้เกิดท่วมกรุงเทพมหานครพร้อมด้วยฝั่งทนบุรีน้ำได้ท่วมทั่วไปหมดทั้งพระนครทั้งทนบุรีบางแห่งน้ำสูงมากครับผมขอเสนอท่านดังต่อไปนี้ขอบคุณครับ ที่ถนนราชดำเนินตอนใกล้ๆกับลานพระบรมรูปทรงมาน้ำท่วมสูงขนาดแค่บันเอลพายเรือได้สบายมาแต่สาวหนุ่มยังไม่มาครับพายเรือสบายเลยครับแล้วก็มีประชาชนมาเที่ยวคุณลุงคนนี้จะพาผมไปเที่ยวรอบกรุงเทพ เมื่อมาถึงที่ลานสนามหลวงตรงนี้เรียกถนนหน้าพระลานตรงข้างพักแก้วมีเรือสัญจรมากมายสวยงามถ่ายจากโคนต้นมะขามและก็สายจากในเรือจ้างที่ถนนข้างวังสลานลมติดกับพระราชวังทางซ้ายมือ เป็นวัดโพตรงนี้เชิงมสะพานผ่านฟ้าน้ำท่วมในถนนราดชัดำเนินมากพอดูทำให้เกิดมีเรือรับจ้างเล็กๆใหญ่ๆอะไรที่พอจะไปได้สะดวกได้ส่งประชาชนสองคนนี่ม่ยอมนั่งเรือครับเดินไปทางสะพานผ่านฟ้าที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยตรงสีแยก อนุสรณ์รีตรงนี้เรือจอดแฉะกระทรวงศึกษาธิการหนุ่มสาวเล่นเรือครับไปได้คนครับที่เชิงสะพานผ่านฟ้ามองทางภูเขาทองสวยงานดีครับเหนือ สถานีรถไฟหัวลำโพงน้ำไม่สูงผู้ชนพอจะชั้นจรเดินไปมาได้แต่ถ้าเป็นผู้โดยสารรถไฟมีสัมภาระหนักๆก็ต้องใส่เรือแล้วก็เข็นไปรถเมสสายสีเขียว กองเตยหัวลำโพงตอนนี้ผมขึ้นไปถ่ายบนชานชลาของสถานีรถไฟหัวลำโพงไปบนถนนพรามสี่ตรงไปนั่นจะเป็นถนนมหาพุทธารามจะออกถนนเจริญกรุงได้ซ้ายมือเป็นสถานีรถไฟป,ปัดน้ำคุณเธอคนนี้ปายเรืออยู่บนถนนเยาวราชแต่ก็ต้องระวังเมื่อรถขาวมาพาลูกคลื่นมาด้วยเรือจมได้ไง่าย นี่ถ่ายไปบนถนนเยาวราชไปทางสี่แยกวัดตึกตรงนี้สี่แยกราชวงศ์ครับจะมีทั้งรถลากรถสามลอ้อผมอยู่บนรถลางหัวลำโพงไปสามแยกรถเมเทศบาลถ้าเตียนถนนตกน้ำท่วมถ้าจะใช้น้ำต้องทำวิธีนี้ครับถึงจะปลอดภยัย ที่ลานพระบรมรูปรัชกาลที่6ทางด้านที่ติดถนนพระรามที่สน้ำไม่สูงครับถ้าเบีย่งไปทางซ้ายไปทางซ้านถนนลาดดําริพอเจาเรือจ้างได้แต่บนถนนราดบุรีน้ำสูงครับสูงขนาดรถลางวิ่งไม่ได้ต้องหยุดเดินแล้วคณะผมก็ามาถึงอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ เราเดินลงไปลุยให้ดูกว่น้ำสูงแค่ไหนก็พอที่จะแจวเรือได้ก็หยอกล้อกันตามมาตราเพื่อนฝูงระหว่างผมกับเพื่อนที่อยู่กรมรถไฟข้างท้าวของซุิเป,ประมวลวันไปคับเพื่อนสุภาพศนรสุตยงคนคุณวรรณบูรณ์สัวมโมกัโล่หยอกล้อเพื่อนและเราก็ไปต่อไป่าเกออ คุณลุงพาผมไปที่พระทินัน่นนันวันนี้มีการประชุมสภา<น>เรือที่เจ<น>้าคุณโหอนท่านนั่งมาแล่นกข้ามาพอดีท่านเปิดโหมกรับความเครารพข,ขวามือเป็นเรือของพระศิทธร์ระศาสตราคมเรือเจ้าคุณโหนจะผ่านครับต่อไปก็เป็นเรือของเจ้าหน้าที่ ต่างๆที่ทยอยกันมารวมทั้งผู้แทนก็ส,สนุกดีครับนานๆจะได้นั่งเรือเพราะว่าเคยมาตลอดนี่ตำรวจสภาครับเรือลำนี้คุณยนต์สมานนแห่งกระทรวงเศรษฐการาาคุณบมังกใส่ชุดสากล้ายมือเจ้าหน้าที่สภา,สา,าเรือที่แล่นมาท่านสัวหมวก สีขาวเมื่อถอดหมวกจึงรู้ว่าท่านคือคุณหลวงเจวงศักดิ์งสงครามนี่ท่านจะกรมยุวชนครับคุณประยูนพระมรมนตรีหมวกกระโลสีขาวคุณวิราชโอสถานน์ท้ายสุดคุณแก้วสิงห์ขะเชนนี่ใครๆก็ต้องรู้จักท่านคุณควงอภัยวงครับ ดมือกับคุณบงตูให้เรือเข้ามาใกล้ๆผมไม่เรียกยศท่านข้า,าราชการเพราะผมจําไม่ได้ต้องขอประทานโทษคุณหลวงพรมโยตีครับท่านเป็นรทัฐมนตรีมหาดไทยขณะนั้นเจ้าคุณสรยุทธเสรณีหัวเรือสัวหมวกะกโลกคุณหลวงศรีุงครามชัยไม่สัวโมวกิพเตอร์อเดือนบุญนาคสงครามทีมหาูยากครับผมถ่ายมาได้แค่นี้ครับ เน,เนื้อนวลเสน่ห์ยาวยวนจั่งชวนเชยน้ำใจสมักรักเจ้าเอ่ยเข้าาเข้าแลงขอให้เรียมอยู่เคียงคู่มนร